สวัสดีค่ะกับช่องสาวนุ่น ดั้มซิ่งนะคะทุกคน หลังจากที่เราไปชนตอชน หลายๆอย่างมานะคะ ใน1 ปีที่ผ่านมา ได้เวลาในการดัดกันชนแล้วนะคะ
ของเลยอ่ะ ข้างล่าง พวกเรียกอะ
ของนนท์
ฮะ
ไหน
มันอยู่นู่น
อะไร
ขอบกระทะ
ของผมครับ แต่มันไม่มีขา
ซื้อมาไหม
ครับ
อ๋อทำไมไม่มีขา
ซื้อมาไม่มีขา
มีแต่ล้อล่างล้อหน้าไม่มี
ครับ
ล้อหน้า ตัวนี้อ่ะ
นี่ มันซื้อใหม่มาตอนแรกไม่มี
ทำไปเรียกทำไป
ไปหาอันนามาก่อน
อะไร
ถึงจะจ่ายกัน
ก็ใส่อันหลัง
ฮะ
ก็ใส่ไปเลย อันหน้าหายากจะตายคิดว่าถูกบ่ มันเป็นแพง
ต้องถึงมือช่างใหญ่ นี่นะคะ ปวดจะนับ
แล้วมันทำไงกันพี่ดึงเอาบ่ มันไง มันพับมาไง ใช่
เรียว อะไรตรงมาสวยๆคอนโด
สูงมากนะคะทุกคน เราจะรุดบเหมือนเขาได้ไหม เราต่อไปเราขับเราต้องแบบ ระมัดระวังกว่านี้นะคะ เนื่องจากว่ามันสูงกว่าเดิมรถ สูงกว่ารถนนอีกนะคะ ขนาดว่ารถนนสูงแล้วนะ เกือบสุดรถรถนกเลย จะเข้าได้ไหม รอดูนะคะทุกคน ว่าวิ่งดินมันจะเป็นยังไงนะ จะติดเสาไฟหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเคยขับแต่แบบไม่มีราวไฟนะคะ ราวไฟต่ำนะคะ เจอราวไฟสูงแบบนี้ จะรอดหรือไม่รอด รอชมตอนวิ่งดินนะคะทุกคน แต่มันไม่มีบังฝุ่นมันก็จะมองแบบแปลกๆนะ มันจะแปลกตาไปเลยนะคะทุกคน ถ้าถอดกันชนออกมันก็ดูโอเคนะ ดูโอเคกว่าใส่กันชนนะ แต่ก็จะเก็บตังค์ใส่บังฝุ่นนะคะทุกคน จะไม่ใส่ใหญ่ขนาดนี้นะ เอาแค่พอดีพอดีนะคะทุกคน เพราะว่าเห็นหลายคันที่เขาใส่แบบพอดีพอดีมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก ถ้ามันใหญ่เกินมันก็แบบขับยากนะคะทุกคน ใส่พอโอเคนะคะ เรามาชมเราต่อนะคะ
ไปเอาอันนี้กับกูอะ ฝาครอบอะ
อยู่ไหน
อยู่ตรงหน้ายุ้งข้าว
ฟรีนะคะ ฟรี อย่ามา
เอาแล้วเขาจะได้เงินไหนซื้ออีก
ได้บังฝุ่นเอ้ยได้บังฝุ่นได้ ครอบกระทะนะคะ ฝาครอบ ฮ่าฮ่าฮ่า พ่อเห็นนะคะพ่อถามว่าของใครนนท์ก็เลยบอกว่าของนนท์นะคะทุกคน ฮ่าฮ่าทีแล้วพ่อก็บอกว่า นนท์บอกว่าไม่มีขาจับพ่อบอกว่าก็ให้พี่นกทำขาจับให้สิ สิทธิ์เรานะคะ สิทธิ์เราสิทธิ์เราสิทธิ์เราเอื้อ เราได้มาแล้วนะคะ เอา ไม่ได้ ใส่ได้ไหม ไม่รู้ แพงอ่ะ ไม่สวย เอาไป2,000ก็พอ
เฮ้ย
ใส่ไม่ได้
ดีไป
ไม่พอดี ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยว ทำไมของเราเป็นอย่างนี้วะ ไปดูของขาวก่อน
วางลง
ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสาวนุ่น ดั้มซิ่งด้วยนะคะทุกคน